ไปกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ ให้แจ้ง
งบประมาณ หกสิบห้า นะครับ ก็คือเปิดรับลงทะเบียนเช่นกันนะครับก็คือในช่วงของตุลาจากเดือนครบนะครับ ก็คือยกตัวอย่างนะครับก็คือ ผู้
และที่มันมีข่าวสารบ้านเมืองที่มันสำคัญและกรมหรือท่านผู้ว่าเซ็นหนังสือสิบปีนั้นปีหน้าเนี่ยให้ไปลงวันไหน เนี่ยเดี๋ยวท้องถิ่นเขาจะแจ้งท่านผู้ ทางกรมท้องถิ่นเขาก็เลยแจ้งมาที่ท่านนายกที่มีลงนี้ ผมอยากให้ท่านนึกถึงวันนี้
เขากำหนดจุดอาชีพทางด้านการเกษตร ทั้งหมดเลี้ยงจิ้งหรีด การปลูกผักยกแคร่ การเพาะเห็ด การแปรรูปเริ่มเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาไปแล้วนะครับ มีตั้งแต่ธันวากับมกรานะครับมีมีทั้งหมด
รายนะครับที่เชียงใหม่เชียงรายนะครับลงมาทางแม่สายนะครับเข้ามาในประเทศ หกล้านนะครับรองลงมาก็บราซิลสามล้านนอกนั้นก็จะเป็นรัสเซียเรากลุ่มนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของประเทศไทยเราเองนะครับก็ของสถานการณ์ไข้เลือดออกนะครับ ของอำเภอเรานะครับที่แต่ว่าตอนนี้ที่บางปงขึ้นมาติดฮอตที่สุดก็คือเนื่องจากว่าประชากร
นะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของสถานการณ์ท่านก็สามารถที่จะเข้าไปนะครับพูดคุยนะครับว่ากล่าวตักเตือนหรือในสำนักงานนะครับคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการนะครับจะมาจากประธานสภากรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสมุทรปราการครับท่านปฐมพงศ์โพธิโตครับเรียนเชิญครับ
ขอบคุณอำเภอเมืองสมุทรปราการที่กรุณาให้สำนักงานคณะกรรมการอำเภอเมือง สมุทรปราการทุกท่านครับแต่วันนี้มาในบรรยากาศ
ผมปฐมพงศ์พุทธิโตผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำแล้วก็เลือกตั้ง ในช่วงเวลานี้ไม่มีอย่างอื่นเลยครับท่านครับทั่วประเทศนะฮะพร้อมกันทั่วประเทศท่านครับ วันเลือกตั้งมีวันเดียวนะท่านนะ ทางสำนักงานเย็น ไม่มีเลือกตั้งล่วงหน้า ไม่มีเลือกตั้งนอกเขตอะไรขึ้นนะครับกับตำแหน่งของท่านเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังต่อไปนะวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ท่านตรวจสอบได้เลยนะครับนะฮะ วันที่สี่ธันวาคมสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเขาทำ คิว อาร์ Code มาท่านเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในหน่วยไหน นะครับใส่เลขสิบสามหลักเข้าไปโชว์ทันทีเลย มันแปลกกว่าทุกรอบที่ผ่านมาแล้วนะรอบนี้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งบางคนเนี่ยถูกหมายเหตุต่อท้ายว่าเฉพาะนายกนั่นหมายความว่า